สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ใครเขาเป็นใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ ความทรงจำของเขามีคุณอยู่นะคะ เขาเป็นใคร การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใบนี้ออกมาเอง ใครอะ รักเหมือนพี่น้อง คนที่ยังมีคุณอยู่ในความหวังฝันเขา เขาฝัน ใบนี้วาดฝันที่จะมีคุณ รักเหมือนสดใส รักเหมือนพี่น้องเด็กๆ รักบริสุทธิ์สดใส หรือเป็นรักมาตั้งแต่อดีต สมัยเด็ก คุณกับเขา แต่เหมือนในหัวข้อใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ แล้วคุณยังอยู่ในความทรงจำเขานะคะ มาตั้งแต่อดีตที่เป็นเด็กวาดฝันไว้ด้วยกัน หรือไม่ก็เป็นคนที่รักที่บริสุทธิ์รักเหมือนเด็กๆเหมือนพี่น้อง แต่เขาวาดฝันไว้ที่จะมีคุณนะคะ บางคนบางท่านก็เป็นรักอดีตผ่านมาสมัยเด็ก มีฝันร่วมกัน หรือไม่ปัจจุบันนี่แหละค่ะ เป็นรักที่บริสุทธิ์สดใสเหมือนเด็กๆ เขา เพราะในหัวข้อใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ซุกซ่อน เขาซุกซ่อนคุณไว้ หรือคุณกับเขาซุกซ่อนกันไว้นี่ค่ะ ไพ่ซ่อน เก็บซ่อน เก็บไว้ ยังเก็บคุณไว้ ยังมีคุณ คุณก็ยังมีเขา ยังเก็บคุณไว้ แอบซ่อนไว้ คอยส่อง คอยมองอยู่นี่นะคะ ลูกคุณคอยมองเขา เขามองคุณ เขายังส่องคุณอยู่ เพราะในหัวข้อใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ เขาก็ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ คนในอดีต เคยวาดฝัน เก็บซ่อนไว้ แล้วคุณส่องเขา เขาส่องคุณอยู่นี่แหละค่ะ คนที่อยู่ในใจคุณ คุณซุกซ่อนไว้ก็ได้ค่ะ ที่คุณเก็บไว้น่ะ เขาก็อยู่ในความทรงจำคุณ คุณก็อยู่ในความทรงจำเขา จากลา คุณกับเขาไกลกันห่างกันจากกัน แต่เขาเข้าใจกันที่ว่าเพราะ ต้องจากด้วยเหตุและผล ต้องมีเหตุมีผลที่ต้องจากต้องไกลกันเนี่ยค่ะ ก็ยังมีคุณ อยู่ในความทรงจำของเขา คุณกับเขาจากกันห่างกันไกลกัน ก็เข้าใจแต่ก็เฝ้ามอง ใบนี้ฟันฝ่าอุปสรรค เหมือนเขากำลังฟันฝ่าอุปสรรคเนี่ยค่ะ คุณกับเขาฟันฝ่าแล้วเขา เพราะในหัวข้อใคร เราถามถึงใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ เขากำลังฟันฝ่าอุปสรรค ต้องการที่จะเอาชนะปัญหาเพื่อที่จะมีคุณ เพราะคุณอยู่ในความทรงจำของเขา เขาส่องเขามองคุณ ค่ะ เขาจะฟันฝ่า หรือไม่เขาก็ต้องการกำลังใจจากคุณ คุณให้กำลังใจ หรือมันให้กำลังใจต่อกันนะคะ เพื่อฟันฝ่าอุปสรรค ต้องการ ความต้องการที่จะมีคุณ แล้วต้องการที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา รอไปด้วยกัน ใบนี้ก็รอ คนที่คุณรอเขา เขารอคุณอยู่นี่นะคะ ยังรอ ยังส่อง ยังมอง ปัญหาคือความแตกต่าง คุณกับเขาแตกต่างกันมาก ก็ยังเก็บซ่อนไว้ ไม่เป็นไปตามดั่งที่คิดที่วางไว้นะคะ ชีวิตคุณกับเขานะคะ ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เศร้า ถูกนินทาว่าร้าย ไม่สมหวัง แต่ก็ส่อง ได้แต่ส่องแต่มอง แล้วก็จากกันแล้ว เนี่ยเศร้ามาก คุณกับเขาไม่เป็นไปตามแผนที่วางที่คิดไว้ ไม่สามารถพัฒนาความรักไปได้นะคะ รักแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ได้แต่มอง แต่ส่อง ต้องไกล ต้องห่าง ใบต่อมาค่ะ ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้ง ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ได้ไกล ได้ห่าง ได้จากกัน ความคิด ของคุณกับเขาไปคนละอย่าง ใบสรุป ก็ดวงใจ เป็นดวงใจของกันและกันอยู่นะคะ ดวงใจของคุณ คุณเป็นดวงใจของเขา ยังรอถ้าไปด้วยกันแล้วมีความสุข คุณรอเขา เขารอคุณอยู่นี่ค่ะ เป็นดวงใจ แต่เหมือนคุณกับเขาแล้วเขาวิตกกังวล คุณกับเขาคิด พูดคุยกันไม่เข้าใจกัน ต้องได้จาก ได้ห่าง ได้ไกลกัน ใบต่อมา วันนี้คนเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่า คนเก่าๆนี่ค่ะ ที่ยัง เพราะในหัวข้อใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ เขาก็ยัง มีคุณอยู่ในความทรงจำนะคะ คนเก่าๆ เพื่อนเก่ามาก เพราะใบแรกมาในอดีตเป็นเด็ก ผ่านมา ใบนี้ ก็อยากมีคุณ เหมือนปรับความเข้าใจกัน ใบนี้ก็รักซ้อน ความอึดอัด ความซับซ้อนอยู่นะคะ คุณกับเขา ยังมีอุปสรรคปัญหา คอยส่องคอยมอง ใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ คนเก่าๆ เพื่อนเก่า แฟนเก่า คอยมอง คอยส่องคุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่ คุณเป็นดวงใจของเขา เขาเป็นดวงใจของคุณ ไม่เข้าใจกัน ปัญหาความแตกต่าง ระหว่างคุณกับเขานะคะ แตกต่างกัน ทุกอย่าง หรือคุณกับเขาไม่เป็นไปตามแผนที่คิดที่วางไว้นะคะ มีเศร้า มีอุปสรรคปัญหา คุยกันไม่เข้าใจ แต่ก็ยังมองยังส่องกันอยู่ ก็อยู่ในความทรงจำ เหมือนไพ่จะบอกว่าคุณก็อยู่ในความทรงจำของเขา เขาก็อยู่ในความทรงจำของคุณ เพราะใบนี้ ก็ยังลืมกันไม่ได้ เป็นดวงใจ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ